ไปเที่ยวหนองน้ำนะคะ หนองน้ำตอนเช้า อากาศสดชื่น อากาศสดชื่น มีความสุขไปเที่ยวตอนเช้านะคะ ตั้งใจมาเที่ยวโดยเฉพาะ เนี่ยมาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ สวยบรรยากาศดีค่ะตอนเช้ามา เห็นไหมคะทุกคน เอาความสุขมาฝาก อากาศบริสุทธิ์สดชื่นนะคะ อยู่บ้านนอกบ้านนา จะออกไปเที่ยว แสงแดดกำลังขึ้นเช้าๆ เดินเที่ยวรอบหนองนะคะ มีถุงด้วย เตรียมใส่ของ <laughs> เอามาใส่อะไร ในหนองน้ำ รอได้ไหมครับ มาดูเด็กชายหล่อกำลัง จับปลา ใส่มองนะคะ สงสัยปลาจะ ถูกมองแหละ เห็นนิ่งนานๆน่ะ มาดูเด็กชายหล่อ ลงน้ำ จับปลา
ปลาไม่ตายไหว
เขาได้ฉลอมใส่ปลาใหม่เขาตื่นเต้น เขาว่ามันจะลอยน้ำไหมมันลอยอยู่นะนะ จับแล้วจับอีกเขาตื่นเต้นนะ มาเจอไข่หอยเชอรี่ อยากรู้ว่าในหนองน้ำมันมีอะไรบ้างของแปลกๆเนี่ยเราไม่เคยเห็นมีอะไรบ้าง นานๆทีได้มาลงหนองอยู่แต่ในบ้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างในหนองน้ำอ่ะโอ้เห็นแต่ไข่หอยเชอรี่อ่ะ อันที่เรามองไปเห็นน่ะ เป็นกองหญ้าดำๆนะคะมีไม้สองอันเสียบไว้ค่ะ เป็นที่กับดักปลาของชาวบ้านค่ะชาวบ้านเขาทำไว้ นะคะ เก็บผักปอด เขาเรียกว่าผักปอดหรือผักอะไรอ่ะ เก็บผักปอด เอาไปลงบ่อปลา เอาไปลงบ่อปลา เจอแต่ไข่หอยเชอรี่ ดูบรรยากาศมาเที่ยวหนองน้ำวันนี้ เห็นแต่ไข่หอยเชอรี่แต่ว่าแม่หอยเชอรี่ไม่รู้ไปอยู่ไหนกันแต่ธรรมชาติสวยงามมากเลยนะคะ เห็นเด็กชายหล่ออยู่คนเดียวกำลังเดินมาเจอ ที่กับดักปลาของชาวบ้านอีกแล้วนะเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ตรงนี้จะเป็นที่โล่งๆ จะเป็นที่โล่งๆชาวบ้านก็จะเอากับดักมาวางไว้แล้วก็จะเอา กิ่งไม้เอาหญ้ามาคลุมไว้เห็นไหมคะนั่นน่ะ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  เห็นไหมคะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนี่เขาล่อปลาไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะตามริมหนองน้ำ เราก็จะเห็น น้ำสวยงามมากเลยนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นชอบมากวิวตรงนี้บรรยากาศตรงนี้ชอบชอบจริงๆนะคะพระอาทิตย์กำลังขึ้น ไม่มีอะไรหรอกมาเที่ยวหนองน้ำโดยเฉพาะนะคะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า มันเป็นธรรมชาติที่สวยงาม เห็นไหมคะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามจริงๆอ่ะ ไปเที่ยวหนองน้ำได้อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆมีอะไรก็เก็บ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 ไป ไปเที่ยวหนองน้ำ บรรยากาศดีนะคะ ข้างหนองน้ำตอนเช้า ขอให้ได้มาเที่ยว สดชื่นตอนเช้า บรรยากาศดีมากเลย นะคะ โหฝั่งโน้น ทิวต้นไม้ ทิวป่ายาง ดูนะคะพี่น้อง ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆ ข้างๆหนองน้ำเนี่ยเราจะเดินไปตามทาง เที่ยวไปเรื่อยๆนะ
ของฟรีมันมีที่หนองน้ำนะเยอะแยะเลยค่ะ
ข้างหนองน้ำเนี่ยมี ต้นผักขี้เหล็กด้วยนั่นเนี่ย เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างข้างหนองน้ำมองไปไกลๆ เห็นต้นผักตาลด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่าใต้ต้นผักตาลมีอะไรไหม อันนี้เรามายืนอยู่ใต้ต้นตาลแล้ว นะคะ ต้นตาลสูงมากเลย ลูกตาลเอาไปทำอะไรได้ลูกตาล ไปทำอะไรได้คะลูกตาล เยอะอยู่นะ เนี่ยลูกนึง ลูกตาลหล่นเต็มเลย แต่ต้นนี้ไม่มีหมากตาลเลยต้นเนี้ย ไม่มีหมากตาลเลยต้นเนี้ยไม่มีหมากตาลไม่มีหมากตาลแต่ต้นมันสวยนะคะวิวสวยดีค่ะเก็บดู เก็บดูเขาบอกว่ามันเป็นรสชาติขม บางคนเขาชอบนะ อันนี้ต้นมะขามอ่อนต้นมะขามต้นเล็กนะคะ เอายอดไปทำอะไรดีใส่ต้มปลาดีไหม เอาไปแกงส้มอะไรสักอย่างดีไหม สวยนะคะยอดอ่อน ไปแกงอะไรสักอย่างไปต้มอะไรสักอย่างอร่อยดีไหมต้มปลานิลสดๆส้มๆได้ไหมเนี่ยน่าจะอร่อยดีนะคะ มีต้นมะขาม ต้นผักขี้เหล็กเยอะนะผักขี้เหล็ก เยอะเลย มียอดอ่อนอยู่ด้วย ยอดอ่อนขี้เหล็กกำลังสวยงามเลยนะคะ น่ากินมากเลยเอาไปทำอะไร เอาไปต้มแกงผักขี้เหล็กนะ เนี่ย เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย มาค่ะมาเก็บขี้เหล็กใครจะเก็บคะ สองข้างหนองน้ำนี่จะมีแต่ต้นกระถินนรงค์นะคะที่ผู้นำชุมชนเขาชาวบ้านเขาเอามาปลูก ฝั่งโน้นก็ต้นไม้เป็นทิวของป่ายางพารานะคะ ฝั่ง เอาบรรยากาศสวยๆมาฝาก เอาบรรยากาศสวยๆบรรยากาศดีๆมาฝาก นะคะ เดินรอบหนอง เดินเที่ยวรอบหนองน้ำ เด็กชายหล่อยังจับปลาอยู่ กลางหนองน้ำอยู่นะคะ แม่ใหญ่เอ็กก็ยืนรออยู่ข้างบน หนองน้ำ รู้สึกว่าจะมีต้นตำลึงไทยนะเนี่ยนะคะที่บ้านก็เรียกตำลึงไทยดูยอดนี้นะแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ตำลึงไทยมีหมากด้วยหมากจะเป็นขนขน ไทยค่ะ เคยเห็นดอกตำลึงไทยไหมคะ ดอกตำลึงไทยเวลาสุกก็จะเป็นสีเหลืองตอนยังไม่สุกจะเป็นสีเขียวๆ นี่หมากตำลึงไทยนะคะเวลาสุกจะเป็นสีเหลือง ลองดูว่าเก็บได้ไหม ตำลึงไทยกินได้นะคะ หวาน เดี๋ยวจะกินให้ดู เนี่ยอร่อยปลอดสารพิษ ได้ตั้งหลายกระเป๋านะเนี่ย กลับละทีนี้มาถึงบ้านแล้วเทดูนะคะ เราได้เยอะปลาไหมได้ปลาเยอะไหม ไหลลงแล้ว โอ้ได้เยอะอยู่ปลารวมเลยได้หลายยี่ห้อมีหอดปลาคาบของใหญ่หอยเชอรี่ สุดยอด
เก็บของแล้ว
มาดูกันนะคะวันนี้หนึ่งถุงถุงที่หนึ่งได้อะไรบ้างเราไปเที่ยวตอนเช้ามาเที่ยวรอบน้องเทออกแล้ว ผักขี้เหล็กเพียบเลย เขามีหอยเชอรี่ด้วยนะ เขามีหอยเชอรี่ด้วย นี่มักตาล อันนี้ผักปอด ผักปอดเป็นผักในน้ำนะคะจะเอามาใส่เอามาปลูกไว้ในอ่างปลาอันนี้เขาเรียกว่า บัวน้ำ บัวน้อยๆ นะคะบัวน้อยๆจะเอามาใส่บ่อเลี้ยงปลาที่บ้านปลาหางนกยูงค่ะได้เยอะเลยเห็นไหมปลอดสารพิษจริงๆนะคะมีหอด <laughs> หนอนค่ะหนอนตัวสีเขียวนะคะ หนอนตัวสีเขียว เนี่ยลูกตาล ลูกตาล ดอกขี้เหล็กก็มีดอกขี้เหล็ก เม็ดตำลึงไทยก็มี ถุงที่สองนะคะ ถุงที่สองมาเลย ได้ผักใส่ด้วย เยอะเลย อันนี้ลายยอดสะเดา
เทออกเลย ยอดมะขามก็มีนะคะ เอาไว้มาใส่ต้มปลาอร่อยนะคะ ต้มปลานิล ต้มปลาขาวที่มาจากหนองน้ำนี่แหละ วันนี้ที่ไปจับมาเนี่ยนะคะ เอามาฝากกระต่าย กระต่ายก็กินนะคะ หมากตาลเล็กๆ ลูกเล็กๆ เก็บมาเพราะความชอบนะคะ ลูกโตไม่มี สงสัยเป็นต้นตัวผู้ มีแต่ลูกหล่นลงมา ข้างบนไม่มีลูกใหญ่ เก็บมาเพราะความชอบนะ